สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนเพื่อนๆทำนะคะเมนู ketogenic นะคะเป็นเมนูสุขภาพกันอีกแล้วค่ะสำหรับให้คนพิเศษในวันเกิดกันนะคะนั่นก็คือเค้กใบเตยหน้านิ่มนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าเค้กไม่เก่งนะคะรับรองดูคลิปนี้แต่งง่ายนะคะประหยัดเงินไปได้อีกเยอะค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีไข่แดงกันก่อนนะคะ จำนวน3ฟองเราทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ แล้วตามด้วยน้ำตาลหล่อฮังก๋วยค่ะ ตีจนนะคะไข่แดงเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเข้มๆให้อ่อนลงแล้วก็ตีจนน้ำตาลละลายอ่ะง่ายๆเลยใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำมันมะกอกค่ะเข้ากันนะคะ ใบเตยเข้มข้นนะคะที่เราคั้นไว้ อาจใส่สีช่วยด้วยนะคะถ้าอยากให้มันเข้มข้นมากๆเป็นส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตามด้วยแป้งอัลมอนด์ที่ร่นละเอียดแล้วนะคะให้เข้ากัน คนส่วนผสม ส่วนนี้นะคะให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ กันนะคะ อย่ามีฟองเลยนะอย่ามีแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเป็นเนื้อเดียวในลักษณะอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีด้วยสปีดต่ำก่อนค่ะ ขึ้นฟองประมาณนี้เราหยุดนะคะแล้วใช้นะคะมะนาวลงไปนิดนึงหรือครีมออฟทาท่านะคะ สลับกับน้ำตาลหล่อฮังก๋วยค่ะ เช็คนิดนึงนะคะ ผสมของไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงมาผสมกันนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนนะคะตะล่อมอย่างเบามือค่ะอย่างเบามือนะคะ ค่อยๆทยอยนะคะใส่ จากนั้นเอาไปผสมกับส่วนผสมไข่ขาวที่เหลือนะ ตะล่อมอย่างเบามือค่ะ ให้ได้เนื้อเนียนกันนะคะเดี๋ยวเราไปใส่ส่วนผสมในพิมพ์กันค่ะ เคาะค่ะ โดยเราจะเทน้ำอุ่นลงไปนะคะเพื่อที่จะไปลองอบนะคะอบลองน้ำกันค่ะ ค่ะเราเคาะกันนะคะ มันก็จะยุบลงมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราคว่ำกันค่ะ ความนิ่มกันนะคะก็นิ่มเลยนะคะเป็นเค้กไข่คีโตแบบทำง่ายๆกันเลยนะคะเราก็มาเตรียมในส่วนของผงวุ้นกันก่อนนะ กับน้ำเปล่านะคะแช่ส่วนนี้ทิ้งไว้ค่ะ ไม่คายน้ำนะคะเวลาเรามาทำหน้านิ่มกันนะคะ แล้วพักทิ้งไว้นะคะประมาณ10 นาที ค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำนะคะลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยนะคะนมอัลมอนด์ค่ะ ตามด้วยน้ำคั้นใบเตยเข้มข้นนะคะ และผงวุ้นค่ะซึ่งทีนี้นะคะผงวุ้นนะคะเราจะเอาไปตั้งไฟกันเลยเราก็จะเตรียมน้ำค่ะกับนะคะในส่วนของเทนทันกัมนะคะคนไว้นะคะ มันจะข้นนิดนึงนะ เห็นไหม นะคะ ถ้าใครไม่มีเซนทันกัมสามารถใช้แป้งข้าวโพดได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะคะ เราตั้งไฟจนพอมันเดือดนะพอมันเดือดนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของเซนทันกัมนะคะแล้วไปราดหน้าแต่งเค้กกันค่ะ ค่ะพอมันเริ่มเดือดนะคะเห็นไหมพอมันเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมมันจะข้นขึ้นนะคะแล้วเราถึงจะใส่แป้งใส่เซนทันกัมนะคะ รอมันเดือดก่อนนะคะ เอาละค่ะพอเดือดอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่นะคะ ในส่วนของแป้งในส่วนของเซนทันกัมที่เตรียมไว้นะเดี๋ยวนะคะเนื้อนะคะก็จะ ข้นขึ้นนะ เราจะได้กลิ่นใบเตยชัดเจนมากนะคะ เราจะเห็นนะคะช่วงนี้นะคะเราอย่าละมือเป็นอันขาดนะคะค่อยๆคนนะคะ เราจะเห็นส่วนผสมที่ข้นขึ้นนะคะ อย่าหยุดมือเป็นอันขาดนะคะ ให้ใช้ไฟต่ำในการคนในช่วงนี้นะคะ ไม่มีเซนทันกัมใช้แป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้ได้นะคะ หน้านิ่มให้เนียนนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ควรรู้นะคะเพื่อนๆจะต้องราดตอนที่มันร้อนนะคะ มันจะนิ่มมากๆ นะคะสำหรับมือใหม่อยากทำให้วันเกิดนะคะสำหรับคนที่นะคะทานคีโตนะคะเราก็จะใช้วิปปิ้งครีมแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดสีนะคะ รับรองเนื้อฉ่ำอร่อยนะคะถูกใจคนที่เราไปให้แน่นอนนะคะโดยเฉพาะวันเกิดแฟนนะคะเนื่องจากเค้กคีโตค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะคะ ซึ่งนะคะเหมาะเราจะใช้ใบเตยตกแต่งนะคะ ใส่ในบริเวณนี้นะคะเสียบป้ายนะคะ ใบเตยนะคะลักษณะอย่างนี้เพื่อนๆตัดนะคะ ตัดครึ่งนะคะ อันนี้คือแบบง่ายเลยนะ แล้วก็ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดครึ่งนะคะ อันนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบทำไม่เป็นทำเค้กไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดแต่งหน้าได้สวยกว่านี้ก็ได้อาจจะใส่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ช็อกหน้านิ่มใบเตยนะคะสำหรับวันพิเศษนะคะให้กับคนพิเศษแล้วนะคะ ซึ่งที่สำคัญเป็นสูตร low carb เป็นสูตร ketogenic ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ